ลูกหลานนะดิ จี้ตรงหูอะ ไม่ได้ยินเลยเหรอ
พี่ให้เขาให้คนอื่นก่อน
ได้ยินไหมลูก
ให้คนอื่นก่อนลูกมีโทรศัพท์อยู่
จี้เลยจี้คิดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองทานกันเดี๋ยวถ้าไม่ทันเดี๋ยวเลื่อน
นั่นแหละมาจี้หู
โชคดีค่ะแม่โชคดีค่ะโชคดีค่ะพี่กันมาเขาเป็นนัดวันที่29แล้วใช่ค่ะเดี๋ยวรับดูค่ะได้มีอะไรทักมา
ลองดูเราก็ต้องลองดูเผื่อมันจะมีอะไรสิงอยู่ไงใช่ไหมเขาก็จะได้คลายออกไป
ฮัลโหลจ้า
นี่เรายายเหรอ ป้าอันนี้แม่ อันนี้ลูก
อะไรนะคะอ๋อ <clears throat> พี่จะมาส่งของอะไร4/4ใช่ไหมคะ เข้ามาแล้วอยู่ซ้ายมือจ้ะไม่ลึกนะ
น้ำขวด
ปากซอยเองค่ะ เพราะว่าบ้านเลขที่ยังไม่มีอะจ้ะมันเข้ามามันอยู่สามหลังตอนหลังมันอยู่สองชั้นอยู่ตรงกลางอะค่ะ
เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเคาะเขาก่อน เรา
ที่เทาๆอ่ะมันจะมีน้องเขาซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าบ้านนะคะ
เคยมาหรือยัง มาขออนุญาตลงเป็น วิทยาทานนะ ทำพิธีแล้วนะ หันหลังมาลูก ไปข้างหน้าหน่อยเคาะไม่ได้ <laughs> ขึ้นไปอีก เอาหนูมาหันหลังมา เอาเคาะแล้วนะ
ลูกผมมาส่งของอะบางทีเป็นเขาบอกว่าอยู่ตรงไหน
ทำให้คนละ นี่ชุดนี้คนละ300นะ คิดเจ้ากรรมนายเวรนะวัดไหนก็ได้นะ เดิน เป็นไงเตะขาดูโล่งไหม
ค่ะ
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
90ค่ะ
มาขอพรนะเดินมาขอพรนะ อ้าว หนูเป็นอะไรมา มันจะเป็นเสริมเอาใช่ไหมเอาให้รวยๆรวยเยอะๆเดินดูโล่งไหม เดิน หนูไปนั่งนู่นลูก หนูไปนั่งนู่นเก้าอี้ดำเลยเก้าอี้ดำ เดินไป เอาไปนั่งเก้าอี้ดำก่อน เอาหันมา เดี๋ยวจะถามแล้วนะ ชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
อ่ะ
บะหมี่ บะหมี่ บะหมี่
อ่ะเดี๋ยวผมลองถามดูนะ หรือจะแม่จะมาถามตรงนี้ แม่ไปถามตรงนู้นก็ได้ แม่ไปพูดไกลๆก็ได้ ผมอยากจะรู้ระบบหูเขา มันจะเริ่มอ่ะถามอะไรก็ได้ ถามคุณลูกก็ได้
บะหมี่ มีใคร
เราอย่าไปชี้ ให้ส่งเสียงก็พอละ
บะหมี่
อะไรอย่าไปช่วยพูดไม่เป็นไร ไม่งั้นเราจะไม่รู้เด็กเด็กเลย
บะหมี่
ถามอะไรก็ได้ถามคำถามที่
นี่ใคร นี่ใคร ได้ยินไหม ถาม ได้ยินไหมลูก บะหมี่ได้ยินแม่ไหม ได้ยินไหม
ที่ว่าง
อ้าวน้อง
พูดหนึ่งสองสามรู้ไหม
หนู ชื่ออะไร
เขาไม่รู้ค่ะแต่ว่าเวลานับอะเขาจะรู้
ชื่อ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเขาจะรู้ไหมเขาจะพูดหนึ่งอ่ะ
รู้ว่าหนึ่ง ไม่พูดค่ะแต่เขาเหมือนว่าเขาจะรู้เองว่าอันนี้หนึ่งสองสาม
อ๋อ พูด อ๋อ
แต่เขาไม่พูดหนูก็ฝึกพูดอยู่ตอนนี้
อืมอืมอืม
คือเขาไม่พูดเฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้ยินด้วยค่ะแล้วก็ไม่พูด
ไม่ได้ยินด้วย
อะไรอ่ะ
แต่ถ้าฝึกพูดอะเขาก็จะพูดอยู่แต่ว่าเขาไม่พูดตรงตามที่เราพูด
ท่ออะไรล่ะ
เออเออ
แบบนี้ค่ะแต่ว่าเขาก็พยายามพูด
แต่เขาก็ไม่ค่อยพูดด้วย
ท่อไฟเหล็ก
ค่ะต้องคอยฝึกเขาพูดอะค่ะ
เออ
ท่อยาวอะนะ
ไม่พูดหรอกอายแล้วป่ะ
ค่ะส่วนมากก็อาย
ใช่ไหม อายด้วยไง
ถ้าคนคนเดียวเขาจะ
ท่อไฟมันเป็นท่อเหล็กไม่ใช่เหรอ
อ่ะไม่เป็นไร ไปทำบุญดีกว่าทำบุญวัดกันนะ ไปใส่ตู้คนละ300อ่ะวัดไหนก็ได้นะ ว่างๆก็แวะมาได้นะก็ซ้ำได้เรื่อยๆอ่ะโชคดีนะโชคดีเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึง
หายไวๆหายไวๆมา
ทางเราลูก